ท่านจะสามารถติดตามโปรแกรมการแข่งขันในแต่ละกีฬาครับมาชมการแข่งขันกีฬาในคนแรกครับเป็นการแข่งขันในท่ารำคนแรกคือเด็กหญิงวชิราภรณ์ เชี่ยวชาญปรีชากุลครับจากโรงเรียนอนุบาลเลยครับ เป็นการแข่งขันในท่ารำในคาราเต้โดเราเรียกว่ากาตา การพิจารณาคะแนนของกรรมการนั้นจะมีผู้ตัดสินซึ่งนั่งอยู่ทางฝั่งตรงข้ามอยู่เจ็ดท่านด้วยกันจะเป็นผู้ให้คะแนน จบลงไปเรียบร้อย นะครับ เป็นการแข่งขันคนแรกครับ วชิราภรณ์ เชี่ยวชาญปรีชากุลจากโรงเรียนอนุบาลเลย ครับตอนนี้รอฟังคะแนน นะครับจากคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่าน ครับก็จะมีกรรมการให้คะแนนเจ็ดท่านด้วยกันก็จะตัดคะแนนสูงสุดและก็ต่ำสุดของผู้ตัดสินออกนะครับแล้วเอาคะแนนของของ กรรมการกลางมารวมกันแล้วหารเฉลี่ย ครับออกมาเรียบร้อยครับสำหรับคะแนนของวชิราภรณ์ เชี่ยวชาญปรีชากุลจากโรงเรียนอนุบาลเลยครับ แสดงความดีใจกันไป